สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด และคณะแพทยศาสตร์ Siriraj Pr ยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีปีใหม่ครับคุณผู้ชมรายการพบหมอศิริราช ปีใหม่ปีนี้ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพดีตลอดปีนะครับและเนื่องในโอกาสพิเศษนี้ท่านคณบดีคณะแพทยศาสตร์ Siriraj Pr ยาบาลมีความปรารถนาดีเรื่องสุขภาพมามอบให้กับคุณผู้ชมด้วยครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชมครับ
เริ่มต้อนรับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ครับ
นี้ท่านคณบดีมีเคล็ดลับสุขภาพดีมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคุณผู้ชมอย่างไรบ้างครับ
ครับ ครับ ขอเรื่องหลักๆเลยนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของอาหารนะครับ ผมอยากจะให้พวกเราเนี่ยทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออย่ามากเกินไป เช่น ไขมันอย่ามากเกินไปนะครับ อย่าเค็มเกินไป อย่าหวานเกินไป อย่าเผ็ดเกินไป แล้วที่สำคัญก็คือทานพออิ่มนะครับ ร่างกายก็จะได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่ สุขภาพแข็งแรงแล้วน้ำหนักก็ไม่เกินด้วยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องน้ำหนักเนี่ยผมอยากจะเน้นมากเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าถ้ามีน้ำหนักเกินหรืออ้วนขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้โรคต่างๆถามหาได้นะครับ และสิ่งสำคัญที่รองลงมาหรือสำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันก็คือเรื่องการออกกำลังกายนะครับ ผมอยากจะเรียนว่าการออกกำลังกายก็มีสองแบบนะครับ แบบแรกก็คือทำให้แข็งแรงนะครับ แบบที่สองก็คือทำให้อดทนนะครับ มีความสำคัญทั้งสองแบบ และการออกกำลังกายเนี่ยควรจะออกให้สม่ำเสมอประมาณ สามถึงห้า วันต่อหนึ่งสัปดาห์นะครับ เรื่องการออกกำลังกายให้แข็งแรงพวกเราคงทราบนะครับ ไม่ว่าจะเล่นกีฬาประเภทไหนก็ตามนะครับ แต่ในเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อความอดทนเนี่ยเป็นการออกกำลังกายที่ต่อเนื่องนะครับ อย่างน้อย สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีขึ้นไป และทำได้หลายๆรูปแบบนะครับ อย่างเช่นเล่นกีฬาต่อเนื่อง หรือว่าวิ่ง หรือว่าทำง่ายๆที่สุดก็คือเดินเร็วก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายสองรูปแบบนี้ก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วย และก็จิตใจแข็งแรงด้วย สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยเฉพาะอากาศ อากาศที่เหมาะสม ไม่มีมลพิษ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับร่างกายนะครับ อันสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ก็คือในเรื่องของการพักผ่อน นอนหลับนะครับ อยากจะให้พวกเรานอนอย่างน้อยวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับ เพราะจะทำให้เพียงพอสำหรับสุขภาพที่ดีสำหรับการต่อสู้ชีวิตต่อไปในอนาคตนะครับ
ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับการมีสุขภาพดีนะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวท่านเองหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะมีสุขภาพที่ดีตลอดปีและตลอดไปครับวันนี้สวัสดีครับ
ติดต่อรายการพบหมอศิริราช สายงานสื่อสารองค์กร บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด ตู้ปนหนึ่งสองสามปนฝไทยประกันชีวิต กรุงเทพหนึ่งศูนย์สามสองหก